ตกด้วยข้างนอกก็ฝนตกฮะปรอยมาตั้งแต่2 ทุ่ม 3 ทุ่มแล้วฮะนี่แหละฮะการทำออฟไลน์เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันลำบาก เวลาฝนตกมาปุ๊บลูกค้าก็เงียบครับนี่แหละฮะมันเป็นอะไรที่แบบโอ้มันช้ำนี่ขนาดอยู่ในร้านนะแต่ก่อนเนี่ยอยู่นอกร้านเนาะ ก็สงสารคนที่ขายตลาดนัดอะไรเนาะครับเนี่ยลำบากเวลาฝนตกมาก็ ค้าขายไม่ได้เลยหรือร้านอาหารเปิดร้านอาหารเปิดอะไรเงี้ยเวลาฝนตกมาเขาก็ไม่อยากจะไปเดินกินกันอ่ะครับเขาก็กินมาม่าอยู่ใต้ตึกนี่แหละ <laughs> เราก็เลือกแบรนด์ไปหน่อยเนาะใครมาแอบฟังพี่พนัทอยู่ตอนนี้ก็มาเลือกแบรนด์ครับเลือกแบรนด์ทำออนไลน์ควบคู่กันไปเนาะเราป้องกันชีวิตของเรานี่แหละฮะครับมันเหมือนอะไรที่มันเรามีเกราะหน่อยทำหลายๆอย่างเราก็เหมือนเรามีเกราะอ่ะมีเกราะรายได้ของเราครับให้มันมั่นคง ครับสวัสดีพี่โต๊ะเนาะครับนี่แหละถ้าเราทำงานอย่างเดียวหรือว่าเราทำธุรกิจอย่างเดียวเนี่ยมันจะพอมันไม่ได้ปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่รู้จะไปทำอะไรเนาะบางทีเรามีหนี้มีสินครับบางทีอยากได้รถอยากได้บ้านอยากได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องผ่อนเอาเพราะเราไม่มีตังค์อ่ะครับเนาะเพราะว่าแต่ช่วงนี้โลกมันเปลี่ยนแล้วเนี่ยเราก็เดินตามคนสำเร็จดีกว่าเพราะว่าอย่างน้อยเราก็ทำควบคู่ลงทุนก็น้อยครับอยู่บนโลกออนไลน์นี่เป็นอะไรที่ลงทุนน้อยที่สุดฮะเพียงแต่ว่าทำยังไงให้สินค้าของเราเนี่ยติดตลาดทำยังไงให้สินค้าของเราเนี่ยตอบโจทย์ต่อสุขภาพพี่พนัทก็เลือกแบรนด์เนี่ยฮะครับ <laughs> ต้องเลือกแบรนด์ครับพี่นกพี่นกยินดีต้อนรับค่ะก็เข้ามาอย่างถาโถมฮะเข้ามาขึ้นทุกวันทุกวันขึ้นไลฟ์อยู่ค่ะคุณพนัทอ๋อพี่ก็ไลฟ์อยู่ใช่ไหมตอนนี้ครับเข้ามาในช่องของพนัทก็ได้ฮะครับพี่ตุ๊นี่ก็เป็น KPI เป็นทีมงานของพี่พนัทครับเป็นหุ้นส่วนกันครับเนาะอยู่ที่ ไปอยู่อยุธยาตอนนี้ครับ